สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตถึงการทำงานเบื้องต้นของเครื่องหยอดเหรียญที่จะทำครับ โดยใช้ตัว Arduino ครับ เป็นตัวควบคุมแทนนะครับ แทนตัวที่ผมได้ได้โพสต์ขึ้นไปนะครับ โดยหลักการเบื้องต้นของผมคือว่าใช้ตัว Arduino ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ สามสองแปด นะครับ ณ ตอนนี้มี สามสองแปด นะครับ แต่ในอนาคตเดี๋ยวขอเก็บเงินซื้อก่อนฮะ หรือถ้าใครบริจาคก็มาเลยครับ <laughs> ก็ก็เป็นตัว control นะครับ control แล้วก็มีสวิตช์ reset เอสวิตช์ select จำนวนเงินก็คือเลือกจำนวนเงินนะครับ โดยผมจะต่อเป็น pull up ไว้นะครับ pull up ไว้ เมื่อต้องการเลือกจำนวนเงินก็ให้จ้ำสายที่ต้องการนะครับ โดยหลักการของผมก็คือว่าสายสี่เส้น เส้นที่หนึ่ง สิบ บาท เส้นที่สอง ยี่สิบ เส้นที่สาม สามสิบ เส้นที่สี่ สี่สิบ รวมกันแล้วได้หนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็ใช้วิธีการบวก บวกกันนะฮะ บวกกันเอา ถ้าเป็นไฮทั้งหมดก็หนึ่งร้อยบาท ถ้าต้องการแค่หกสิบ บาทก็ให้จ้ำเส้นสุดท้ายคือเส้นสี่สิบนะฮะ ลงกราวนะฮะ ตรงนี้ทำลงกราวนะครับ ก็จะมีสถานะเป็นโลทันทีนะครับ แล้วก็ผมจะทำเป็นแค่รับเหรียญห้ากับเหรียญสิบเท่านั้นนะครับ จะไม่รับเหรียญบาทเหรียญสองบาทหรือมากกว่านั้น เพราะว่าในท้องตลาดเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนี้จะ จะ จะใช้แค่เหรียญห้ากับเหรียญสิบนะครับ หรือ หรืออาจจะไปใช้งานอื่นๆที่ไม่ใช่ตัวนี้ก็ได้ หรือจะเป็นตู้ชาร์จแบตมือถือหยอดเหรียญก็ได้นะครับ หรือตู้สนุกเกอร์ก็ได้ครับ วันนี้จะมาดูสาธิตเบื้องต้นนะครับ ก็คือให้ดูว่าตัว แอล ซี ดี เนี่ยจะทำงานยังไง ตัวนี้ยังไม่สมบูรณ์นะครับ เป็นแค่ให้ดูว่าหลักการคร่าวๆ ยังไม่มีการใส่ฟังก์ชันไปมากกว่านี้ เพราะว่ายังกำลังคิดอยู่ครับว่าว่าควรจะทำยังไงดี เพราะว่ามัน Input ตัวเนี้ยมันน้อย Input Output มันน้อย เมื่อ Input Output มันน้อยเนี่ย ความหลากหลายในการทำมันก็น้อยลงไปครับผม โอเค เริ่มต้นเลยนะครับ ในที่นี้ผมจะผมใช้ หกสิบ บาทอยู่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะเอา หนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็คือปล่อยเป็น high หมดนะครับ ปล่อยเป็น high หมดนะครับ แล้วก็ผมกดผมกด reset หนึ่งครั้ง เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย ในการตั้งค่าเนี่ย เราจะตั้งค่าก่อนเปิดเครื่องเสมอนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดนะครับนะครับให้มาดูตรงสวิตช์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะจะทำหน้าที่แทนพันที่มาจากเครื่องหยอดเหรียญนะครับ เครื่องหยอดเหรียญเนี่ยจะมี จะจะส่งค่าพันเป็นลบนะฮะพัน ออกมาเมื่อมีการหยอดเหรียญ ตรงตามที่ที่ได้กำหนดไว้นะครับ อย่างเช่นถ้าหยอดเหรียญสิบปุ๊บมันก็จะผ่านเซ็นเซอร์ครับ ก็จะ จำนวนพันก็จะส่งมา หนึ่งพัน นะครับ ทันทีครับ ก็ ต่อมาครับเริ่มดูเลยนะครับ กดหนึ่งครั้ง นะฮะขึ้นสิบบาท ครั้งที่สอง ยี่สิบนะครับ ครั้งที่สาม สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ นะครับ ครั้งที่หนึ่งร้อยเนี่ยหรือเหรียญที่สิบเนี่ยผม ผมให้มันแสดงเป็นไฟสีแดงขึ้นมา แวบหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะดูการทำงานว่ามันเป็นไปตามที่คิดไว้หรือไม่ ให้สังเกตนะฮะกดครั้งที่สิบปุ๊บ ขึ้นสีแดงนะครับ ก็แสดงว่า โดยหลักการเบื้องต้นแล้วเมื่อมีเหรียญหยอดครบจำนวนสิบเหรียญ ก็ มีการไปทริกหรือมีการไปสั่งงานให้ ตัวสวิตช์หรือตัวรีเลย์หรือตัวอะไรก็ตามที่เราตั้งไว้เนี่ยทำงาน ในที่นี้ก็เป็น แอล อี ดี ครับ ก็ ถือว่าเป็นการทำงานหลักการเบื้องต้น ผ่านนะครับ เจอกันในครั้งหน้าครับ ครับ สวัสดีครับ